สวัสดีครับ ผมอาจารย์อนันต์ ดีโรจนวงศ์ครับที่ปรึกษาด้าน Lean Manufacturing และ Lean Logistics นะครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของ Lean Manufacturing และการจัดการพลังงานนะครับ โดยปกติแล้วถ้าเรา พูดถึงคำว่า Lean นะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของการจัดการด้านอุตสาหกรรม การเพิ่มผลผลิต การลดต้นทุนนะครับ แล้วก็การเพิ่มผลกำไร ในสถานประกอบการ นะแต่ถ้าเราจะมาโยงเกี่ยวกับเรื่องของการใช้พลังงาน มันก็จะหมายความว่าเราจะสามารถนำหลักการ Lean เนี่ยมาประยุกต์ใช้กับเรื่องของการลดความสูญเปล่าในเรื่องของการใช้พลังงาน ที่มากเกินไปหรือที่เกินความจำเป็น นะครับ เพื่อทำให้ ต้นทุนของการผลิตลดลง ที่สำคัญก็คือมันจะไปโยงเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งแวดล้อม ที่ดีที่อยู่ในภายในโรงงานอุตสาหกรรมของเรา รวมถึงสิ่งแวดล้อมที่ พื้นที่ที่ตั้งของโรงงานนั้นอีกด้วย ซึ่งแน่นอนครับก็จะทำให้ ต้นทุนของการจัดการด้านสิ่งแวดล้อมเนี่ยลดลงได้ และทำให้ พนักงานรวมถึง ลูกค้าหรือคู่ค้าของเราเนี่ยเกิดความพึงพอใจในเรื่องของสภาพแวดล้อมที่ดีขึ้น เพราะฉะนั้นการจัดการพลังงานจึงเป็นสิ่งที่สำคัญ และถ้าเราใช้หลักการลีนในเรื่องของการจัดการอุตสาหกรรมได้แล้ว ก็จะเป็นประโยชน์อย่างมากแก่ สังคมโดยรวมด้วยเช่นกันครับ ขอบคุณมากครับ